โอเคพี่น้องมาเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศโรงทานบนกฐินไอ้บุญกฐินอะไรบุญเทศมหาชาติบ้านจระเข้มาอู้ โรงทานอะไรตรงนี้ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บพี่น้องอ๋อนี่ครับจะเป็นอย่างนี้ก๋วยจั๊บนะครับเนาะก๋วยจั๊บนี่มาจาก โรงทานโรงทานมาจากไหนเนาะนี่พี่น้อง
จากบ้านคุณนั่นแหละมาจาก จระเข้มากเลยนะ
อ๋อเป็นเจ้าภาพนะครับบ้านจระเข้มากวันนี้เอาก๋วยจั๊บป๋าก๋วยจั๊บจะมีหลายอย่างใช่เนาะอ๋อพี่น้อง
เยอะมากครับ
โอ้เครื่องเขาพี่น้องนี่มีไข่อันนี้เขาเรียกไข่อะไรนี่
อันนี้กระเพาะไข่
กระเพาะ
ไข่ต้มเลยครับ
ไข่ต้มเรานึกว่าอ๋อเป็นไข่ต้มของอู้ทำไมไข่มันก็หอมรอแท้หรือว่าไข่เป็ด
ไข่เป็ด
น่าน่าน่าไข่เป็ดพี่น้องสวยงามมากเลยอันนี้จะเป็นกระเพาะเครื่องใน หมูสามชั้น
ตับค่ะ
ป๋าพี่น้องอู้สุดยอดอ๋อนี่รอเวลาใช่ไหมครับเตรียมไว้เตรียมไว้
ค่ะ
อ๋อพี่น้องตอนนี้เอ่อตอนนี้เจ้าภาพโรงทานกำลังเตรียมไว้เพื่อรอน้ำซุปนะครับเนาะมาเดี๋ยวผมจะมากินด้วยเดี๋ยวผมไปถ่ายตรงนี้หน่อยนะครับโอ้ตรงนี้วันนี้พอแต่ว่าพระครูท่านว่าโรงทานวันนี้เยอะมากพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นโรงทานในส่วนของ โบละฮองแน่นอนพี่น้องผมเห็นแล้วนะครับมีเครื่องโบละฮองมาแล้วพี่น้องนี่ครับเนาะ เครื่องพร้อมพระปอด กะโบะทั้งวันเลยพี่น้องวันนี้ <laughs> ใช่ไหมนี่โรงทานมาจากไหนครับนี่ อ๋อก็จะเป็นของจระเข้มากนะครับเนาะอันนี้อะไรครับนี่เดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้อันนี้แอนแอนแอนอ๋อนี่อะไรครับ
อ๋อน้ำผักไทย
อ๋อพี่น้องก็จะเดี๋ยวเดี๋ยว คร่าวๆนะครับเนาะโบละฮองแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโรงทานมาเดี๋ยวผมมาดูตรงนี้หน่อยเขาแจกกันแล้วเขาแจกอะไรกัน ยายทานอะไรนี่ก๋วยเตี๋ยวบ่
ร้านหน้า
อ๋อราดหน้านะครับเนาะตอนนี้ก็เริ่มแจกเริ่มกินกันแล้วพี่น้อง ผมก็อดข้าวมากินราดหน้าแต่เช้าดีกว่ามั้งนี่พี่น้องปาดนี่ครับโรงทานเจ้าภาพนะครับกับราดหน้าพี่น้องนี่ครับผมนี่ครับเนาะอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพ โรงทานราดหน้าโอ้โหโฮมเลยต้องปรึกเลยเนาะใส่มันสีบายโมเต้นนี่ต้องปรึกนี่พี่น้องนี่ก็มาหากินโรงทานเนาะผมก็อดข้าวมาเพื่อมาหากินโรงทานพี่น้องนะครับเนาะ
เอาเส้นอะไรดีครับเจนาย
อันเชิญเชิญครับเชิญเชิญครับนะครับเนาะโรงทานราดหน้านะครับแจกแล้วแจกแล้วแจกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มทยอยมานะครับเนาะตัวเล็กอ่ะต่อแถว มีห้าเก้าแปดไหมครับ
เก้าแปดเก้าแปดหมดครับ
เก้าแปดน่าจะไม่เหลือให้ผมเลยนี่พี่น้องโอ้ย หวังว่าไม่เป็นไรครับมาเดี๋ยวผม เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ยายๆกินโรงทานยังไงด้วยใหญ่ อร่อยไหมครับ <laughs> ยายสุดยอดนี่ครับยายบอกว่าอร่อยอร่อย ให้ผมมาดูตรงนี้หน่อยนะครับโรงทานโค้กโอ้ตรงนี้ก็มีโรงทานโค้กนะครับเนาะเจ้าภาพโค้กครับอันนี้โรงทานราดหน้านะครับเนาะตรงนี้ก็ โอ้ปานี่ได้พี่น้องเอ้ยเจอกันอีกแล้วนะครับกับโรงทานนะครับเอ่อ แกวนุ่มสักไหมแกวนุ่มเว้ย นุ่มจักกันนะ <laughs> พี่น้องของแท้ของแท้นะครับเนาะแล้วผมเดี๋ยวผมเลือกข้าวเมามาหมดมูนให้ข้าวเมานู สงสัยน้องมอดมุ่นเขาเมามานก็ได้พี่น้องเหรอ พอดีหลวงพี่ปองแกจะเอามาถวายเป็นอันนี้นะ ดะไอ้ขนของชำร่วยไงคือคงจะ เดี๋ยวผมไปอาดูก่อนว่าจะเหลือมามาให้แม่ค้าตรงนี้หน่อยครับเนาะเอามาแลกกับนมจะกันดาเลยพี่น้องนี่ครับเนาะตอนนี้กำลังทำเพิ่งจะเริ่มนี่นู
จ้าเพิ่งจะเริ่ม
เพิ่งจะเริ่มหมอพี่น้องเพิ่งจะเริ่มจะเลยนี่อันแรกเลยผมมาแต่เช้าเหมือนกันเลยนี่พี่น้องมาเดี๋ยวมาดูวิธีการจะกันดาลสักหน่อยนะครับเนาะพี่น้องว่าวิธีการทำขนมจะกันดาลเลยเขาทำแบบไหนนะครับขั้นแรกก็จะเป็นอันนี้เขาเรียกอะไร เคี่ยวซะด้วยอันนี้ กับแป้งเซา
จ้าไป
เออแป้งเซาพี่น้องเขาจะมาปลาปลาผสมผสมกันนะครับเนาะให้มันให้มันเป็นเรียวเรียวจังซี่เนาะครับเนาะจากนั้นเขาก็เอาเทใส่ น้ำมันนะครับกระเดากระเดาพี่น้องเดี๋ยวก็ตอนนี้เขาจะเริ่มจ้ากันดานแล้วพี่น้องเดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับอันนี้จ้าแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่สวยเลย
อ๋อไม่เป็นไร
ไฟแรงเกิน
ไฟแรงปกติพี่จะเลิงรอเนาะเอออันนี้
ย่อ
เมนพ้องเวียกเดามันเสมอพี่น้องมันก็ว่านั่นลมนะครับเนาะเพราะว่าเอ่ออันนี้ไม่สวยเราจะผมไม่ตัดทิ้งก็ได้คลิปนี้ผมตัดทิ้งเดี๋ยวจะเอาอันใหม่ <laughs> เอาอันสวยแล้วน้องอันไหนไม่สวยเราก็ไม่เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ผมไปตัดทิ้งก็ได้นะครับเนาะเดี๋ยวดูอันสวยอันนี้ไม่สวยพี่น้องไม่เอาเดี๋ยวผมตัดทิ้งเด้อเดี๋ยวเรารออันใหม่นะครับเนาะ มา อันนี้อาอาอาเบียมันโปรจะอ้อยมาตะบาน <laughs> พี่น้องนะครับโรงทานก็เริ่มทยอยมานะครับเดี๋ยวผมรอดูบรรยากาศการจะกันนาแล้วตอนนี้นะครับขนมจะกันนาก็เริ่มได้กินแล้วน้องก็มาต่อแถวกันแล้วครับนี่นะ พี่น้องเราก็ที่มาร่วมบุญ เรียกเทศมหาชาติเนาะวันนี้ก็มาได้กินขนมบัวก็อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานขนมจะกันดาด้วยนะครับเนาะก็ขอให้ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเนาะแกก็จะเอามาเรื่อยๆเนาะทุกปีเนาะนี่ครับขนมจากกันดาแล้วครับเนาะ นมบัวนมแกก็ทานนมจากกันดามาก็เลยขนมจากกันดากับแกนะครับไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศ ฝั่งตรงนี้บ้างนะครับน้องป๊าดคนหลายคักตรงนี้เขาเฮ็ดหยังกันเนาะมองไง อู้ แถวยาวผมจะได้กินไหมนี่พี่น้องอู้ ดูสิก็ต่อแถวทำอะไรกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาสัมภาษณ์นะครับเนาะ อ๋อเขามาต่อแถวกินก๋วยจั๊บ โอ้ทำไมแถวยาวอะไรจังซี่เนาะพี่น้องนู่ ถ่ายแถวอยู่นู่นเลยมันจะได้กินไหมนี่พี่น้อง ป๊าด โอ้ ตอนนี้ก็เริ่มระบึนระวายแล้วครับเริ่มปรุงเครื่องกันแล้วครับเนาะกับการกิน <laughs> ระบึนระเวียระวายกับขนมอะไรนะเรียกก๋วยจั๊บพี่น้องนี่ บางโปนก็เริ่มมาทยอย ต่อแถวกันแล้วพี่น้องเนาะมาตัวเล็กมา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 เดินมาค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก ไปพี่น้องนี่ครับเนาะ โอ้ยอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานนะครับเนาะก๋วยจั๊บด้วยพี่น้องนี่โอ้ ความสุขนะครับเนาะคือคนต่อแถวยาวนี่ครับสุดยอดมากเลยพี่น้องนู่ ห่างแถวอยู่พูนพี่น้องนู่ครึ่งกิโล มาเดี๋ยวผมมาโอ้นี่อร่อยไหมครับ อร่อยมากนะครับเนาะแกชิมแล้วพี่น้องนะครับเนาะ เออผมจะเหลือจะเหลือให้ผมไหมนี่ผมว่าจะมากินด้วย <laughs> แถวยาวเลยพี่น้องนะครับเนาะโอเคครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับเนาะโรงทานก๋วยจั๊บ บุญหรือว่างานบุญเทศมหาชาตินะครับเนาะหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ เทศพระเวสสันดรชาดกนะครับเนาะสิบสามพระกันหนึ่งพันพระคาถาพี่น้อง วัดบ้านจระเข้มากก็จะเป็นวัดแรกเลยครับของ บุญเทศมหาชาติวันนี้ผมก็เอาโรงทานข้าวเม่ามาช่วยนะครับนะขอช่วยพระครู ใบดีกาสรันนะครับเนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานทุกโรงนะครับเนาะ แล้ววันนี้ก็จะเป็นวันที่หนึ่งนะครับเนาะก็ขอให้เจ้าภาพโรงทานทุกคนทุกท่านนะครับโชคดีนะครับถูกหวยเด้อนะครับเนาะกับ บุญโรงทานวันนี้นะครับเนาะ ป่าพี่น้องบรรยากาศนะครับ โรงทาน ป่านะครับก๋วยจั๊บของ ของเจ้านี้พี่น้องมีทุกอย่างเลยครับเครื่องพงเลยสุดยอดมากเลยครับนี่ครับเนาะ รับประกันได้กินทุกคน ไม่หมดแน่นะครับเนาะที่ต่อแถวนะครับเจ้าภาพบอกว่าไม่หมดนะครับเนาะได้กินทุกคนแน่นอนพี่น้องนะครับ โอเคครับทุกคน อี พี นี้นะครับเนาะกลับมากองบุญ แร่นะครับกับเทศมหาชาติพี่น้องโอเคครับทุกคนบรรยากาศการกินโรงทานนะครับเนาะไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศโรงทานฝั่งนู้นกันบ้างนะครับเนาะไปพี่น้อง สุดยอดมากนะครับเนาะโรงทานวันนี้นะครับเนาะ ต่อแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะครับวันนี้สุดยอดสุดยอดนะครับเนาะต้องอย่างนี้พี่น้อง โอเคครับทุกคนไปบรรยากาศการแจกโรงทานนะครับเนาะนี่หนูน้อยนะครับเนาะเจ้าของโรงทานพี่น้องก็ยืนแจกขนมนะครับเนาะ
ปลาทู ปลาทู
ก็ต่อต่อแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยมากพี่น้องเนี่ยครับเนาะบรรยากาศการ มารอกินโรงทานพี่น้องสุดยอดมากนะครับเนาะกับ กองบุญเทศมหาชาติปีนี้พี่น้อง ก็จะต่อแถวกัน เป็นระเบียบเรียบร้อยมากอู้คนหลายคักพี่น้องเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ลูกชิ้นนะครับเนาะก็เริ่มแล้วครับเนาะ เนี่ยครับเจ้าภาพโรงทานลูกชิ้นพี่น้อง แถวยาวเลยลูกชิ้นพี่น้องนี่ครับเนาะครับเจ้าภาพโรงทานวันนี้พี่น้องก็มาชมบรรยากาศการ กินลูกชิ้นกันพี่น้องโอเคป่ะป่ะเดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศ ฝั่งนี้กันบ้างนะครับเนาะคนเยอะมากนะครับวันนี้เป็นกองบุญแรกเลยพี่น้องกับ กองบุญเทศมหาชาตินะครับบ้านจระเข้มากพี่น้องคน ก็มาร่วมทำบุญแล้วก็มา ขออนุญาตตรงนี้แป๊บนึงเร็วไปด้วยไปด้วย ก็มาร่วมบุญเทศมหาชาติแล้วก็มากินโรงทานกันนะครับบรรยากาศ การอ๋อพี่น้องเขามายืนต่อแถวกิน ขนม ขนมบัวนะคือขนมจากกันดาวพี่น้องเนี่ยครับเนาะก็มารอต่อแถวกันคนก็ต่อแถวยาวเหยียดเลยพี่น้องนะครับเนาะตรงนั้นก็จะเป็นในส่วนของการแจกขนมนะครับเนาะ เอ่อเมื่อกี้ก็จะเป็นแถวอยู่ตอนนี้เริ่มไม่เป็นแถวแล้วพี่น้อง เริ่มแตกแถวแล้ว อ๋อตอนนี้ก็ เอ่อขนมดอกบัวก็จะช้าหน่อยนะครับเนาะเพราะว่า ต้องใช้เวลาเพราะมีสองกระทะถ้ามีสิบกระทะก็จะไวหน่อยนะครับเนาะเนาะเออพอมีสองกระทะหน่อยก็ต้องรอหน่อย เออมีแค่สองมือนะครับเนาะก็เลยต้องรอหน่อยนะครับเนาะฝาฝั่งนู้นก็แจกฝาพี่น้องเอ้ยเบิ้งนะครับเนาะโรงทาน ตอนแรกก็เป็นแถวดีอยู่ดอก ตอนนี้เริ่มมาละอะไรแล้วพี่น้อง เริ่มมาละอะไรนะครับโอ้ เจ้าของต้องเอาตะกร้าหลบด้วยพี่น้องนี่นะเนาะเออค่อยๆค่อยๆค่อยๆได้ทุกคนได้ทุกคน ตอนนี้ใครที่มารอกินขนมจากกันดาก็รอหน่อยนะครับนะเพราะว่าเอ่อคนทำจะไม่ทันพี่น้องเอ้ย นี่ต้องมีคนมาช่วยด้วยนะครับเนาะไม่งั้นไม่ทันเขากินหรอก
เฮ้ยโทรศัพท์ฉันล่ะ
อ๋อนี่ฝั่งนี้ก็มีอ๋อก็มีเตาทางนี้ด้วยพี่น้องไม่งั้นไม่ทัน นี่ก็จะมีสามเตา
ทางนี้จะสามทำให้พระ
อ๋อนี่ทำให้พระเออไม่ได้ให้พระเลย คนจะมาหยิบก่อนขออนุญาตก่อนนะเอาไปให้พระก่อนพี่น้องอ่าเพิ่งได้อันเดียวเมื่อกี้ได้แล้วสิบนะหมดอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้เหลือหนึ่งอัน โอเคนี่ครับก็อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานด้วยนะครับป้าพี่น้องเราขอไปชมบรรยากาศ เช้าเช้านี่ก็พากันมากินโรงทานเจ้าภาพนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นโบละหองพี่น้อง นี่ครับเจ้าภาพ จะทันเขากินไหมนี่ พี่น้องปะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรครับเนี่ยโรงทาน
มีข้าวเหนียวส้มตำก๋วยเตี๋ยว
มีข้าวเหนียวส้มตำอันนี้อันนี้ข้าวต้มนะครับมีทุกอย่างเลยเนี่ย
มีทุกอย่างค่ะ
โอ้พี่น้องก็อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานนะครับเนาะนี่ครับเนาะขอให้ถูกหวยครับวันนี้วันที่หนึ่งนะครับเนาะขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับเนาะ มาชมตรงนี้หน่อยก็จะเป็นโรงทานของอันนี้อะไรเนาะรถช่อง นี่ครับเจ้าภาพรถช่องโอ้หนึ่งหมดต่อแถวตุบัตรบาโพด้วยเนาะยาวเหยียดเลยนะครับเนาะ อ่ารอแป๊บนึงครับเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินไปพี่น้องเดี๋ยวเราบรรยากาศการมาเอ่อต่อแถวกินโรงทานกันพี่น้องโอ้คนเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องเลยข้าวขาหมูสามกอ นี่ครับกับเจ้าของโรงทานวันนี้นะครับเนาะเอาข้าวขาหมูอ๋อนี่ขาหมูสามกอพี่น้องมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับเนาะนี่เขาบอกว่าแชมป์ แชมป์บุรีรัมย์แชมป์บุรีรัมย์พี่น้องนี่ธรรมดาที่ไหนนะครับเนาะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอ อนุโมทนากับเจ้าภาพโรงทานด้วยวันนี้ขอให้ร่ำรวยถูกหวยนะครับเจ้าภาพโรงทานวันนี้นะครับเนาะนี่ครับ ปอพี่น้อง แถวยาวคือการตัวนุ่นพุ่นพี่น้องนู่นอยู่นู่นเลย ต่อแถวมากินขาหมูกันพี่น้องนี่ครับ ขาหมูสามกอพี่น้องแชมป์บุรีรัมย์ของเราพี่น้องสุดยอดนะครับเนาะโอเคครับทุกคนเอ่อผมมาดูนะครับสุดยอดนะครับนี่ โอ้ โอ้แต่จะไงได้นี่ธรรมดาที่ไหนพี่น้อง ยอดมาก โอเคป่ะพี่น้องตอนนี้ก็จะเป็นข้าวขาหมูนะครับสามกอพี่น้อง เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันบัดเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ยายก่อนว่าอร่อยไหมครับยายจะไงด้วย อร่อยไหมจะไงด้วยยาย จะไงจะไงบอกยายบอกจะไงจะนับบอกนี่โอ้พี่น้องนี่ฮะ การันตีของแท้พี่น้องยายบอกจะไงของแท้นะครับนี่นี่ข้าวขาหมูสมกับที่เป็นแชมป์พี่น้องนี่ครับข้าว จะไงไม่เต้นหน่อยยายเนาะโอ้อร่อยไอผมจะต้องลองไหมเนี่ยโอ้แต่ต่อแถวยาวเลยจะได้กินไหมพี่น้องเราจะได้กินไหมเนี่ย โอเคพี่น้องไปเรามาลองชิมกันหน่อยนะครับนะผมมาต่อแถวแล้วครับได้กินแน่นอน โอ้ยังเยอะเลยยังเยอะเลยพี่น้องยังอยู่เยอะยังอยู่เยอะนะครับเนาะ นี่ครับเนาะ อ่าก็ขาหมูสามกอพี่น้องก็ว่าแชมป์บุรีรัมย์นะครับเนาะอ่ามาลุ้นกันสิว่า เอ่อจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่าพี่น้อง อ๋อนี่พี่น้องได้แล้วนะครับเนาะผมได้จานแล้วครับถือว่าได้แล้วแน่นอนพี่น้องนี่ได้กินแน่นอนครับข้าวขาหมูของแท้วันนี้พี่น้อง เดี๋ยวจะมาลุ้นกันเขาบอกว่าได้แชมป์ได้นี่เขาเขาบอกว่าแชมป์สามสมัยหรือเปล่า ขาหมูสามกอนี่พี่น้องเดี๋ยวผมจะมาชิมดู ว่าของแท้แน่นอนหรือเปล่าพี่น้อง บรรยากาศนะครับเนาะยืนรอกินโรงทาน เอ่อ ขาหมูพี่น้อง นี่ครับเราได้ข้าวแล้วครับตอนนี้เราก็จะไปใส่กับ ขาหมูไปคนเยอะกว่าโรงทานนี่พี่น้อง นี่บรรยากาศนะครับโอเคครับทุกคน อี พี นี้นะครับเนาะวันนี้พี่น้อง ก็มาร่วมทำบุญด้วยกันกับวันที่หนึ่งครับเนาะกับเอ่อรวมกับงานบุญเทศมหาชาติพี่น้องก็ อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโรงทานนะครับวันนี้เรามาชิมขาหมูสามกอกันพี่น้อง เอาเลยผมเอาช้อนก่อนนี่ครับ นี่พี่น้องโอเค มา เรามาชิมกันว่า ของแท้แค่ไหนพี่น้องนี่ครับ โอเค ขอบคุณครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะครับผมนี่ครับกับเจ้าภาพโรงทานไปพี่น้อง เราได้แล้วเราไปชิมกันหน่อยนะครับน้องว่าขาหมูของเขาของแท้ ของแท้แน่นอนแค่ไหนพี่น้องโอเคครับทุกคน อี พี นี้คลิปนี้ก็จะขอจบสำนี้นะครับเนาะ อี พี หน้าเราพบกันใหม่พี่น้องกับ ลากันด้วยภาพบรรยากาศกับข้าวขาหมูพี่น้องโอเคครับพี่น้องจุงกะสวัสดีครับพี่น้องบ๊ายบายไปแล้วครับพี่น้อง เขาก็รอกินข้าวขาหมูกันได้พี่น้องนี่บรรยากาศนะครับนะคนเยอะมากพี่น้องไปแล้วพี่น้อง